ท่านนายกชาติชายตอนก็มีการตั้งพี่ไป มันมีคดีลอบปลงพระชนม์กำลังเตรียมการอยู่
ทำไมพลตรีมนูญรูปขจรถึงได้มีสาเหตุอะไรจะต้องปองร้ายสมเด็จพระนางเจ้า
ตอนที่เขาจะปฏิวัติพี่ก็ไป เรียนท่านนะนะท่านก็เฮ้ยไม่มีหรอกพอระเบิดตุ้มระเบิดมันก็ กระจายเข้าสู่กระจกนะอีกวันสองวันเขาก็ย้ายพี่จากผู้การของป่าไปประจำอยู่ที่โคราชนั้นถูกจับอย่างเดียวไม่พอแม่งถูกปล้นไปด้วยอ่ะแล้วจนกระทั่งพี่ได้สำนวนเกือบครบแล้วนะ ไอ้ทางนี้ก็ได้เลิกก็ยึดอำนาจ
ยึด
ใช่ไหม
ยึดก่อนเลย
เอ่อยึดผู้ชามันก็แค้นพี่นะ
ครับ
ลอบวางระเบิดพี่นะ
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์ ได้ของแท้ ได้ทำบุญ ได้สนับสนุนช่องเรา ร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่นี่
พี่รับราชการเป็น ผู้กำกับจังหวัดมุกดาหาร
ครับ
ชื่อเสียงเราก็พอสมควรชัดเจนใช่ไหมแล้วเรากล้าซัดนู่นกับคนนู่นคนนี้อะไรต่างๆนะชื่อเสียงมันพี่มันก็กระจายกระจาย
ชัดเจน ครับ ครับ ครับ
แล้วอยู่ดีก็คำสั่งออกเลยพี่ไม่รู้ตัวนะ
ครับ ครับ
ย้ายเป็นจากผู้กำกับมุกไปเป็นผู้กำกับชลบุรี
ก็แสดงว่าทางผู้ใหญ่ตอนนั้นก็ตั้งใจให้ท่านไป
ใช่ใช่
ไปดูแลตรงนั้นแหละเพราะผลงานที่มุกดาหารมัน
ใช่ ไม่งั้นจะไปได้ไง
ใช่
ใช่ไหม ไอ้รุ่นพี่แถวนั้นก็โอ้ยเสรีมึงทำไงวะกูอยากไปวะอะไรอย่างเงี้ยนะ นะเพราะอยู่ภาคอีสานมันก็สู้แถวนี้ไม่ได้ใช่ไหมแค่ชื่อเสียงพี่มานะโอ้ยยังไม่ทันทำอะไรหนังสือพิมพ์ลงข่าวว่าพี่ย้ายนะ
ครับ ครับ ครับ
ของเถื่อนเรียบร้อยหมดเลย
เพราะว่าทราบดีว่าท่านตรงฉินถูกไหมฮะเพราะนั้นอะไรที่ผิดกฎหมายหรือทำไม่ถูกต้องเนี่ยพวกค้าของที่อาจจะไม่ถูกต้องแถวนั้นก็ทราบแล้วว่าเฮ้ยไม่ได้ไว้ผู้กำกับคนนี้คุยไม่ได้ไว้
อืม อ่า
<laughs> เงียบเลยกิจการหยุดก่อนช่วงนี้ใช่ไหมฮะ
เนี่ย ใช่ รอดูรอดูจังหวะท่าที
ครับ ครับครับ
เพื่อเจรจาได้บ้างอะไรเงี้ยนะโอเคเราก็มาตอนพี่เข้าไปใหม่ๆนะ
ครับครับครับ
อิทธิพลมันเยอะเนี่ยเรื่องนู้นเรื่องนี้ต่างๆพี่บอกว่าเอ้ยพี่ลงข่าวด้วยนะ
ครับ ครับ
ให้สัมภาษณ์ด้วยผมไม่ตำรวจนะผมมีอำนาจสืบสวนสอบสวนจับกุมผู้กระทำผิดกฎหมายผมยังพกพาอาวุธได้ นะอาวุธปืนเล็กกลอะไรต่างๆ
ครับ ครับ
ผมออกหมายจับหมายค้นหน้าได้ทั้งหมด ผมมีลูกน้องอยู่ สองพัน คนโอ้ยแค่นี้แม่ง
เงียบเลย
เออเรียบเลยนะครับไม่กล้านั่นเลย
เหรอฮะเหรอฮะครับ ครับพี่เอาจริงไง
เออ
อืม
พี่หมายชื่อเสียงพี่ก็ เป็นที่รู้จักใช่ไหม
ครับ
อ้าววันหนึ่งเนี่ยเมียน้อยผู้ว่าเขาผู้ว่าเขามีเมียสองคนเมียน้อยผู้ว่าเขา
ครับ ครับ
ก็มาบอกว่ากำนันก็ไม่มีอะไรนะอย่างงู้นอย่างนี้เขาไอ้ที่เป็นข่าวนั่นเป็นประวัตินั้นมันอดีตแล้วตอนนี้
ครับ ครับ ไม่มีแล้วไม่ได้ทำแล้วอืมครับ
ไม่มีแล้วนะ อยากจะขอนัดทานข้าวด้วย
ครับ
เราก็เอ๊ะไงก็ได้ตกลงนัดที่สุขุมวิทยี่สิบเนี่ย
ครับ
แต่ที่ไหนพี่จำไม่ได้ละใช่ไหม
อ๋อมามานัดที่กรุงเทพฮะ
เออมันไม่กล้านัดตรงนั้น
ครับ
เราถึงวันเวลาเข้าไป หรือว่า เมียน้อยเขาจะจะพากำนันเปาะมาพบกับเราเพราะว่าเข้าไปถึงผู้ว่ามานั่งด้วยเป็นประธานด้วย ไอ้เหี้ยมึงคบหากันอยู่อย่างนั้นเนี่ยใช่ไหมมันก็กำนันก็ไม่มีอะไรนะอย่างงู้นอย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
เราก็บอกไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรนะ แต่ถ้ามีอะไรก็มีอะไรอย่างนั้น
ครับ
นะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้ยัง จับกำนันเป๊าะมันยังไม่ได้นะเพราะว่าเราจับได้ลูกน้องนู่นนี่อะไร
ครับ ครับ
มาจับกำนันเป๊าะนู่นตอนมาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการที่ภาคสองอีกที
ครับ ครับ
ตอนนี้ยังเป็นผู้กำกับนี่เราก็มาเนี่ยเราราชการอีสานมาภาคตะวันออกเนี่ยก็ตัวคนเดียวอย่างฮะ
ครับ ครับลูกน้องทีม
ไม่มีก็ไปขอที่ดีนรงค์
ครับ
ก็ได้มาเป็นมือไม้สามคนอะไรอย่างเงี้ยนะสามคนมันไม่พอหรอกแค่อำเภอละคน
ครับ ครับ
นะมันก็เป็นสิบคนแล้วแต่ว่าเขาให้แค่นั้นก็แค่นั้น
ครับ
ก็ทำไปพี่ก็มียุทธวิธีของพี่ปรับตำรวจนี่ซะก่อน ก็ฝึกอบรมที่ฝึกอบรม
ครับ
ใหญ่เลยเป็นเรื่องเวลาที่ใช้ห้องประชุมสมาคมไร่อ้อยที่บ้านบึงอะนะมันใหญ่ตำรวจฝึกอบรมกันหมด
ครับ ครับ
เป็นรุ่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 นอย่างเงี้ยนะให้มันมีจิตใจ
ครับ
นะที่ทำงานให้ซื่อสัตย์เสียสละอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกัน เมื่อเราอบรมตำรวจให้ลดละเลิกอบายมุขไม่กินเหล้ากินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ
เก็บหอมรอมริบประหยัดผู้การเราดิ ที่นั่นมันมีผู้การตำรวจภูธรสองโอ้แม่งขี้เมา
ครับ
นะคนละเรื่องกับพี่เลย พี่ให้ตำรวจไม่เกี่ยวกินเหล้าไอ้นี่กินชิบหายเลย
แกก็มือปราบดังกว่านะท่านราชสังเออ
ก็ดัง ครับแต่คนละเรื่องไง
ครับ
นั้นก็พี่ก็ทำงานไป
ครับ
ญี่ปุ่นมันก็มาหา
เออ
จะมาลงทุนทำนู่นทำนี่ที่ชลบุรีเลย
ครับ นักธุรกิจ
มันก็
เออ
เอารูปกำนันเป๊าะออกมาให้ดูถามว่าเนี่ย เรารู้จักคนนี้ไหมช่วยแนะนำหน่อย <laughs> ยิ่งใหญ่เหลือเกินใครจะมาชลบุรีใครจะทำการค้าใครทำอะไรต้องไปหามันนะ
ครับ ครับ
พี่ก็ตอนนี้เป็นผู้กำกับพี่จับรถไอ้บางแสนมหานครน่ะจับมาพี่จำไม่ได้แล้วมันเท่าไหร่จับหมดเลย
ครับ
สี่สิบห้าสิบคันนะจนแม่งไม่มีรถวิ่งรถบรรทุก
รถ รถพวกนั้นทำผิดอะไรฮะ
อ่าก็ไประเบิดหินไง
อ๋อฮะ
ระเบิดหินและขนหินน้ำหนักเกินใช่ไหม
น้ำหนักเกินอืมครับ
ที่จับหมดอะจนไม่มีรถวิ่งอะตอนนั้นรู้สึกจะปรับ คันละห้าพันบาทนะนั่นก็มันมีไอ้
ครับ
ชื่อพี่ชัย
ครับ
อยู่บ้านบึง
ครับ ครับ
อิทธิพลพอสมควร
ครับ
พี่ชายถูกจับถูกตำรวจจับบุหรี่เถื่อนกับไม้เถื่อน
ครับ
คือไอ้พวกนี้นะ มันเป็นความจริงไม่มีการศึกษา
ครับ
แต่มันใช้เงินเป็นก็ความรู้เกิดจะขึ้นปฏิบัตินะมันก็
ครับ
ทำนู่นทำนี่เรื่อยไปพัฒนาจะไปค้าของเถื่อน
ครับ
นาค้าอะไรต่างๆนั่นเนี่ยนะมันพัฒนามันแล้วมันก็จะถูกจับมันก็ใช้เงิน
ครับ
มันก็รอดหมดอะเหมือนในปอประตูน้ำเนี่ยแม่ไม่เคยติดคุกมาติดเพราะพี่นั่นแหละนะ นะครับนะอันนี้ก็ พอจับอย่างนี้ปั๊บพอมาทำสำนวนนะ
ครับ
พนักงานสอบสวนมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนนะพี่ชัยเรื่องไม้เถื่อนอายุสี่สิบแปด พอเรื่องบุหรี่เถื่อนอายุสิบเจ็ด เพื่อเป็นเด็กไง
พอเป็นเด็กจะได้
จะได้ลด
โทษเบา
ลดโทษเบาขึ้นนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วพี่พี่ก็เลย
ครับ
จับไงมันมีเด็กใช่ไหม
ครับ ครับ
เมื่อกี้อายุสิบเจ็ดใช่ไหมปรากฏว่าตามจับเด็กแม่งเอาไปที่ไหนรู้ไหม
ฮะ
ไปฝากไว้บ้านวิก พี่พี่จะตามพี่จะตามมาหามันก็ไม่เห็นมันไม่รู้มันเข้าบ้านเราไปอยู่อยู่มุมไหน นะผลที่สุดเราก็ จับเด็กไม่ได้ละแต่จับไอ้พี่ชัยได้
ครับ ครับ
แล้วก็พี่ชัยมีการเจรจากับอัยการ
ครับ
กับผู้พิพากษาเรียบร้อย
ครับ
ใช่ไหมผู้พิพากษายังบอกเลยบอกถ้าจะส่งตัวมาให้ฟ้องเนี่ยนะ
ครับ
ต้องให้ห่างกันหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวถ้าส่งติดกันเลยอะไรวะพี่ชายพรุ่งนี้ก็พี่ชายจำไม่ได้ไง
ครับ
มันก็ต้องส่งห่างกันหน่อยพี่ก็ดักโทรศัพท์อะไรก็ได้เห็นหมด
ครับครับ โอ้ก็
ได้ยินหมด
เจ้าหน้าที่รัฐอะไรก็ช่วยกันหมด
เออ
ฮะ
เพราะอิทธิพลมันอะ
ครับ
แล้วมันถึงหมด
ครับ
มันจ่ายหมดเราก็ไม่ยอม
ครับ
นี่พอไม่ยอมมันก็เดือดร้อนกันดิใช่ไหมเดือดร้อนกันไอ้ผู้ว่าสมัยนั้นก็ก็เชิญผู้การเขต
ครับ
เชิญพี่ผู้กำกับเชิญอัยการเขตเชิญอัยการจังหวัดมา
ครับ ครับ
แล้วนี่เรื่องอะไรแต่ว่าเรื่องนี้ขอได้ไหม บอกไม่ได้
ผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะที่มาขอ
เออ อ่า
ท่านเสรีตอนนั้นนะ
เออบอกไม่ได้หรอก
ไม่ได้เลย
อืม นะขอดำเนินตามกฎหมายแม่งก็ยุพี่มาเลย
ครับ
นะ
ครับ
จนกระทั่งพี่ต้องขอจับอัยการจังหวัดรองอัยการจังหวัดใช่
จับอัยการเลยเหรอ ฮะ
รองอัยการจังหวัดด้วย
จับ จับข้อหาอะไรฮะ
เอาก็รู้เห็นเป็นใจนี่ทั้งนั้นนะนะ
เออ โอ้โห
นะมีผู้สาที่ไม่ได้จับนั่นเองเพราะว่า มันเสียงมันแต่ว่าอ่ามันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่
ครับครับอ๋อพี่พี่ใช้โทรศัพท์
ใช่ไหม อืมดักโทรศัพท์ไง
ดักโทรศัพท์
ไอ้ที่ไปจับหวยอะไรต่างๆได้เยอะนั่นดักทั้งนั้นน่ะ
เออฮะ ฮะฮะ
นะ
ดักฟังเออ
นะสมัยก่อนใครค้าหวยใครทำบ่อนที่ไหนพี่ก็จับหมดนะ
ครับ โอ้พี่แล้วแล้วไปงัดข้อเขาอย่างนี้เนี่ยตอนนั้นชีวิตของท่านเสรีไม่ต้อง ลูกน้องเต็มเลยไปไหนมาไหน
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องห่วงเราไม่มีใครกล้ายุ่งกับพี่หรอก
พี่ไม่กลัว เหรอ
อืมนะแล้วก็ไอ้ผู้ว่านะก็ยุพี่
ครับ ครับ
ทำหนังสือขอย้ายพี่
ครับ
ที่มีโรงก็ไม่ยอมย้ายอะไรเงี้ยนะ
ครับ
พอผู้บัญชาก็แกเอาพี่มาใช่ไหมก็ไม่ยอมย้ายมันก็แค้นพี่ใครทำอะไรเราไม่ได้
ครับ ครับ
เราไม่ได้มีแบ็คแบบ โอ้สนิทสนม
ครับ
นู่นนี่อะไรเราไม่มาจากงานของเรา
ครับ ผลงาน
และผู้ใหญ่นู่นนี่นะ
ครับ ครับ
แต่เวลา อ่า ประชุมเงินเดือนเนี่ยนะ
ครับ
ของเงินเดือนพี่ได้หนึ่งขั้นระดับสุดท้ายเลย
<laughs>
พี่ได้หนึ่งขั้นสุดท้ายปกติมันมีสองขั้นใช่ไหมสองขั้นใครก่อนใครหลังหนึ่งขั้นใครก่อนใครหลังอะไรต่างๆเหล่านี้นะเราผลงานพี่ไปเลยแม่งไม่มีความหมาย
ครับ ครับ แล้วไม่น้อยใจนะฮะ ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ให้เราหนึ่งหนึ่งขั้นแถมเราบบัวอีก
ครับ
นะครับก็ไม่เป็นไร
ครับ ครับ
เออปีต่อไปก็ ต้องเลื่อนเป็นรองผู้การ
ครับ
นะพอเลื่อนเป็นรองผู้การปั๊บ
ครับ
ไอ้ไอ้ผู้การก็ได้ที่เลย
ครับ
ไม่ให้พี่ดูแลชลบุรีหรอก ให้ไปดูจังหวัดเล็กๆคือจังหวัดตราด
อืม อ๋อไปอยู่ตราดครับ
แบ่งงานไปพี่ก็ไปทำงานของพี่ที่ตราดเนี่ย
ครับครับ
มันมีคนหลบหนีเข้าเมืองเยอะ
โอ้ที่นั่นนะครับ
พวกยวนไง
ครับครับ
ที่มันรบกันในเวียดนงเวียดนามอะไรต่างๆนะมันก็อพยพหนีกลัวตายเลยนะมาอยู่ที่ตราดนะ
ครับ ครับ ครับครับ
แล้วอพยพก็ถูกเขาจับก็เข้าค่ายอะไรเงี้ยนะแล้วบางทีก็จะให้ญาติพี่น้องหนีจากจากนู่นก็จดหมายไปบอก
ครับ
วันนู้นเวลานี้นะไอ้ทางนู้นก็เตรียมขายบ้านขายช่องซื้อทองอะไรต่างๆมาก็หนีมาประเทศไทยถูกจับบางทีก็
ครับ
ถูกจับอย่างเดียวไม่พอแม่งถูกปล้นไปด้วยอ่ะให้พี่ไปรับผิดชอบตรงนั้นพี่ก็ไปก็ดูแลอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อ่ามันก็จะมีการค้าขายสินค้ายุทธปัจจัย
ครับ
ไปเขมรนะนะอะไรขายได้อะไรขายไม่ได้ต่างๆเหล่านี้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อยู่ในความควบคุมของผู้ว่าเขา
ครับ
ปรากฏว่าเวลาเราตรวจจับทีโอ้โห เอาจะที่จำอะไรไม่ก็ได้เท่าไหร่นะ <laughs> วันนี้เอาเสื้อในผู้หญิงไปนะ
ฮะ
ขายห้าพันตัว
ครับ
ทั้งที่คนในไอ้ฝั่งนู้นนะ
ครับ
ผู้หญิงมีแค่สองพันคนอะไร
ครับ
ใช่ไหมแต่นี่ไปห้าพันตัวเนี่ย
ครับ
มันก็เอาไปเยอะแยะอย่างอื่นด้วยนะ
เยอะเกิน ครับครับ
นี่พอพี่จับไอ้สินค้ายุไปมันก็จับได้เด็กๆใช่ไหม
ครับ
พี่ก็ต้องเอ๊ะทำไงดีวะ
ครับ
ใช้หมดไป อ๋อไอเอกสารพวกนี้นะมันทำจากจังหวัด
ครับ
มันยอมกันนะ
ครับ
มันถึงถึงออกใบรับรองให้ไง
ครับ
พี่ก็เลยไปค้นงัดประตูไปกลางคืนค้นหาเอกสารนะ
งัดศาลากลางฮะ
อืม
โอ้
นะ ค้นหาเอกสาร
ไปกับ
โอ้ผู้ว่าลาออกเลย
ผู้ว่าลาออกเลย
อืม
ครับเขากลัวความผิดใช่ไหมฮะเพราะว่าพี่ได้เอกสารไปแล้ว
นะครับ นะ เออ
ฮะ
นะ
ฮะ
เยอะแยะเนี่ยพี่สู้ไอ้พวกนี้นะ
ครับ
พอดี
ครับ
มีการเลือกตั้งท่านนายกชาติชายตอนชนะ ชนะก็ไปขอให้พลเอกเชิญพลเอกเปรมเป็นนายกนะ พลเอกเปรมท่านก็บอกพอแล้ว ท่านนายกชาติชายก็ได้เป็น พอเป็นนายกปุ๊บถึงตุลาก็ตั้งพี่เป็นผู้การกองปราบเลย พี่เข้าเข้าไปนะที่กองปราบลอบวางระเบิดพี่นะ
โอ้ เคยได้ยินครับเหตุการณ์นี้
อืม เราก็ไปที่ต้องการจะพัฒนาหน่วยให้มันพร้อมที่จะทำงานใช่ไหม เริ่มต้นง่ายๆแล้วก่อนคือว่าตำรวจกองปราบที่ไหนมีบ่อนที่ไหนมียาเสพติดที่ไหนมีผลประโยชน์อะไรเงี้ยนะตำรวจมันก็จะบินไป เขาแบ่งตำรวจเป็นภาคๆอยู่แล้วนี่ที่เลยห้ามออกคนไหนจะไปไหนอะไรเงี้ยนะให้เสนอขออนุญาตมาเอา จะขออนุญาตไปสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้เอาสำนวนมาดูแล้วจะไปที่ไหนกี่วันอะไรต่างๆอย่างเงี้ย เราอนุมัติถึงจะได้ไปเราไม่อนุมัติก็ไม่ได้ไป ใช่ไหม แค่นี้เองน้องสวยแม่งที่เคยหามามันก็ไม่ถึงผู้บัญชา
ครับ
เสร็จแล้วก็ รถลามาช้างต่างๆเนี่ยนะแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่เอาไปใช้หมด
ครับ
คือผู้ใหญ่ไม่มีรถก็มาเอารถของหน่วยเนี่ยไปใช้ใช้ใช้หน่วยมันก็ไม่มีรถทำงานสิ
ครับ
พี่ก็เรียกคืนทั้งหมด
โอ้โห
นะ
แล้วผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย
เออพี่ก็เรียกคืนหมดเพราะว่าพี่ถือว่าในเมื่อหน่วยต้องทำงานก็ต้องมีอุปกรณ์ให้พร้อมไม่ใช่เอาไปใช้เป็นส่วนตัวอย่างนั้นอะไรต่างๆนั้นนะ
ฮะ ครับ ครับ ครับครับครับ
ครับพี่ก็เรียกคืนหมดมันก็โกรธพี่ผู้ชามันก็แค้นพี่นะ
ครับ
ลอบวางระเบิดพี่นะเอ่ยเลย ผู้การกองปราบเก่าใช่ไหมแล้วขึ้นไปก็คุมกองปราบอยู่นะ
ครับ
ลอบวางระเบิดพี่พอดีพี่ยัง
แล้วแล้วแล้วตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นพี่
ยังเข้าไม่ถึงที่ทำงาน
ครับ
นะอย่างอย่างโต๊ะพี่นั่งอย่างเงี้ยใช่ไหม
ฮะ
เนี่ย มันก็ระระเบิดที่ข้างหลังเนี่ยแต่ว่าพอระเบิดตูมแล้วพี่ไม่อยู่นะพอระเบิดตูมระเบิดมันก็ กระจายเข้าสู่กระจกนะที่กระจกนั้นปรากฏว่ามันติดฟิล์ม
ครับ
เนี่ยมันก็แตกแต่มันเลย เศษกระจกไม่เข้ามาไม่กระจาย
ไม่ไม่กระจาย ครับ ครับ
โอเคก็ไม่มีปัญหา
เขาขู่ไหมครับพี่เพราะว่าอาจจะไม่ได้ตั้งใจหมายถึงชีวิตแค่ขู่ตุ้มใกล้ๆอย่างนี้ไหมฮะ
พี่ว่ามันไม่ขู่หรอกนะ แต่ว่าพี่ก็ต้องสืบจับหาคนร้ายให้ได้ใช่ไหม
<laughs> ครับครับ
ทีนี้ไอ้ความเป็น สุภาพบุรุษของเราบอกในเมื่อมันเกิดเหตุกับเราเราก็ไม่ทำเองหรอก
ครับ
เดี๋ยวจะหาเป็นเรื่องยังไง
ครับ
ให้กรมตำรวจตั้งพนักงานสอบสวนมาทำเองนะ
ครับ
ก็ตั้ง เลยมานะ
ครับครับ
ว่ายึกยักยึกยักเพื่อให้ตัวเองเป็นใหญ่ได้ก็ดึงมาดึงไปอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับ
แล้วเสร็จแล้วก็สรุปสุดท้ายว่าจับไม่ได้ เป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ
แล้วแกก็ได้เป็นผู้จัดการตำรวจสอบสวนกลางไป นี่ก็มาคดีลอบปลงพระชน
ครับ
เขาเป็นผู้การกองปราบใช่ไหม
ครับ
พี่ถึงรู้ว่าอ๋อเขามาให้เราดูเรื่องนี้ด้วย ก่อนหน้านี้นะจบรเจ็ดกับจบรห้าเขา บี้กันอยู่
ครับ
โดยจบรเจ็ดรุ่นหลังเนี่ยแต่ยศตำแหน่งสูงกว่า
ขึ้นมาแซงรุ่นพี่ครับ
อ่า แต่รุ่นพี่
ครับ
ไอ้จบรห้าก็ไม่พอใจ
ครับ
ไอ้จบรห้ามันก็พยายามจะปฏิวัติพยายามจะยึดอำนาจให้ได้ไง นะครับนี่เขาก็กุข่าว ว่าพลตรีมนูรูปขจรเนี่ยนะ
ครับ
จะลอบปลงพระชนม์สมเด็จพระนางเจ้า ก็ต้องสืบสวนจับกุมอะไรต่างๆจนพลตรีมนูญต้องหนีไปต่างประเทศนะ
ทำไมตอนนั้นพลตรีมนูญรูปขจรถึงได้ มีสาเหตุอะไรจะต้องปองร้ายสมเด็จพระนางเจ้า
ก็ไม่มีหรอกแต่มันกุข่าวเฉยๆ
อืมอืมครับ
นะครับ เพราะตอนนั้นก็พี่ไม่รู้ว่าไส้สนคนในเป็นยังไงนะ คือตอนนั้นมันจวรห้ากับจวรเจ็ดทะเลาะกัน ใช่ไหมแย่งชิงอำนาจกันนี้ว่า จปรห้าเขาก็มีบุญชูวังกานนท์
ครับ
นะ
ครับ
ในส่วนของตำรวจก็พยายามให้บุญชูอยู่ในสายปราบปรามเนี่ยนะ
ครับ
ให้เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน
ครับ ครับ
ใช่ไหม
เพื่อดูแลสำนวนครับ
ทำสำนวนเรื่องนี้ ทำสำนวนเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีการสร้างเรื่องเท็จเรื่องอะไรต่างๆเยอะแยะหมดนะ
ครับ ครับครับครับ
เพื่อปรักปรำพลตรีมนูญใช่ไหม
ครับ ครับ
ทีนี้ท่านนายกชาติชายตอนก็มีการตั้งพี่ไป
ครับ
อ๋อ
ผู้การ
บรรลุที่เบื้องหลังก็คือว่า มันมีคดีลอบปลงพระชนกำลังเตรียมการอยู่เขาต้องการให้พี่เนี่ย มาทำสำนวนนี้จะได้ตรงไปตรงมา
ครับแสดงว่าท่านพลเอกชาติชายตอนนั้นที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านก็ต้องรู้พอสมควรว่ามีการกุข่าวเรื่องนี้ขึ้นมา
อืมดู
ท่านก็เลยส่งท่านเสรีมาดูแลตรงนี้ถูกไหมฮะ
อืมอืมอืม
อ๋อแสดงว่าท่านก็รู้เหมือนกัน
ฮะใช่ไหม
ครับครับ
พอพี่เข้ามาเป็นผู้การกองปราบเนี่ยอธิบดีตำรวจสมัยนั้นวิวัฒน์อมรวิวัฒน์เนี่ยใช่ไหม
ครับ ครับ
ก็สั่งให้บุญชูเนี่ย
ครับ
มอบสำนวนให้พี่ มันก็ดึงเรื่อง
มอบให้ไหมฮะ
ดึงยังไม่มอบ
<laughs> ยังไม่มอบ
แต่ตอนหลังมอบก็ดึงประเภทดึงไว้ก่อน
ครับ
รอวันปฏิวัติ
โอ
ใช่ไหม้
ครับ
รอปฏิวัติดึงมาดึงไปเวลามอบ
ครับครับ
พยานหลักฐานมอบของการก็ทยอยให้ทยอยให้แทนที่จะเตรียมให้พร้อมแล้วก็มาใช่ไหม
ครับ ให้ทีเดียว ครับครับ
มันก็ดึงมาดึงไปอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับครับ
บุญชูก็เลยถูกตั้งกรรมการสอบสวนนะ
ครับ
แล้วจนกระทั่งพี่ได้สำนวนเกือบครบแล้วนะ
ครับ
ไอ้ทางนี้ก็ได้เลิกก็ยึดอำนาจ
ยึด
ใช่ไหม
ยึดก่อนเลย
เอ่อยึดก่อนเลย
ที่ท่านพลเอกชาติชาย
แต่แต่สำนวนมาอยู่ที่พี่แล้วไง
อ๋อแต่สำนวนอยู่กับพี่แล้วนะครับครับ
อ่าใช่ไหม นี่แต่ตอนที่เขาจะปฏิวัติพี่ก็ไป เรียนท่านนะนะ
ครับ
ท่านก็เฮ้ยไม่มีหรอกนะ
อ๋อจริงๆมันมีกลิ่น
มีมีข่าวมีอะไรอะไรนะ
มี มีข่าว วงในอยู่แล้วใช่ไหมอ๋อพี่ก็ไปเตือนท่านนะ
ฮะฮะ ฮะเฮ้ยไม่มีหรอกไอ้เต้กูก็ตั้งมาไอ้นู่นกูตั้งมา
มั่นใจเพราะก็บอกว่าเฮ้ยผมเป็นคน
ใช่
ส่งไปคุมตรงนั้นเองตรงนี้เองไม่น่าจะมาทำกับผมได้ถูกไหมฮะเพราะ
แต่งตั้งนะแต่งตั้งเป็นผบตออย่างเงี้ยนะ
อ่าเป็นคนแต่งตั้งไปเอง ครับครับครับ
นะครับ
แต่สุดท้ายก็เกิดการปฏิวัติรัฐประหารขึ้นจริงๆนะฮะ
นะ ฮะฮะ โดยอ้างเนี่ยเพราะถ้าอ้างอย่างอื่นเนี่ยนะ
อ่า
คนมันไม่ค่อยเก็ตมันไม่ค่อยเชื่อนะ
ครับพอเรื่องนี้มันรุนแรงนะ
นะ รุนแรงคนก็จะได้เห็นด้วยไง
ก็คือ หาความชอบธรรมนะครับ
ใช่ใช่ไหม
เอาละครับ
มันเป็นอย่างนั้นพอยึดหน้าพี่นูนก็หนี
ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของ ครับอ๋อท่านมนูญก็หนีไปต่างประเทศไปอยู่ไหนฮะตอนนั้น
ใช่ไหม หนีอีก ใช่ ใช่ไม่รู้ดิ
แกไปอยู่ไหนไม่ทราบ
พอคืนวันยึดอำนาจปุ๊บพี่รู้แล้วเรื่องนี้ไง
ครับ
เดี๋ยวมันต้องมาเอาสำนวนแน่
ครับ
เพราะเป็นหัวใจของเขา
ครับ
คืนนั้นพี่ก็ถ่ายเอกสารหมดเลย
อืม
เครื่องคลังไปหลายเครื่อง
โอ้ สำนวน
เยอะมาก
เยอะมาก
นะ ถ่ายเสร็จแล้วอ้าวรุ่งขึ้นแม่งมาขอสำนวนเลย
เป็นอย่างที่เราคิดจริงๆเป็นอย่างที่เราคิดจริงๆ
ให้ส่งสำนวนใช่ ให้ส่งสำนวนคืน
ครับ ครับถ่ายกันทั้งคืนเลยใช่ไหมคืนนั้น
เราก็ เออเราก็คืนก็คืนแต่กูมีแล้วอะใช่ไหม
ครับก็คืนไป
นะครับ อืมใช่ไหม
อ่าแต่เรามีอีกชุดหนึ่ง
เออ
ครับ
แล้วอีกวันสองวันเขาก็ย้ายพี่จากผู้การกองปราบ ไปประจำอยู่ที่โคราชนั่น
ไปโคราชเลย
ไปโคราชเลย
โอ้โห
เราก็โอเคไปก็มานั่งศึกษาสำนวนไง
ครับครับ
ซึ่งเยอะแยะมากเลย
ครับ
ทำให้เรารู้ความเป็นมาเป็นไปต่างๆแล้วว่ามันกุเรื่องสร้างขึ้นทั้งหมดนะไม่มีข้อเท็จจริงอะไรเลย
ครับ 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 แล้วพอพี่ไปอยู่โคราชเป็นยังไงบ้าง
เขาก็ไม่ได้มอบงานให้ทำหรอก
ครับ
ไม่มีตำแหน่งหลัก
ครับครับ
ถึงศุกร์พี่ก็กลับบ้านกรุงเทพ
ครับ
เดี๋ยวมีวันหนึ่งแม่งตำรวจทางหลวงมันมาโบกพี่
<laughs>
นะคำสั่งห้ามเข้ากรุงเทพ
อ้าว
อืม
ทำไมฮะ
อ่าคำสั่งห้ามกรุงเทพมันกลัวพี่ตอนนั้นยื่นหน้าใหม่ๆกลัวที่จะไปก่อการอะไรต่างๆไง
เรื่องอะไรกัน ครับ อ๋อครับครับครับ
พี่ก็ด่าตำรวจมาเย็ดแม่
<laughs>
กูจะกลับหรืออย่างบ้านกูฮะ
ครับครับ
ใครจะสมัย
ครับ
นะ มึงแน่จริงก็ว่ามาดิ
เออ เออตอนนั้นพี่ได้พลแล้วนะ
พี่เออเออเป็นในผลแล้ว
ครับ
พี่ก็ขับรถเป็นผู้การกองปราบแล้วไงใช่ไหม
ครับครับครับ
แต่เด็กพวกนั้นมันก็เห็นเราเป็นนายพลมันก็ไม่กล้าใช่ไหม
เออ ครับในร้อยในพัน
เพียงแต่มันจะมันจะรับใช้ต้องรับใช้นายพอเราไม่ยอมมันก็ไม่กล้า
เออ ครับครับ ครับครับ
เราก็กลับกรุงเทพนะ
ครับ
นะ
ครับ
ไม่มีอะไรเนี่ยใช่ไหม
เออครับแล้วมามามาศึกษาจนทราบได้อย่างไรว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเป็นเท็จฮะ
ก็เราอ่านดูก็รู้ใช่ไหม
ครับ ครับ
อย่างสมมุติว่าไอ้ไอ้ผู้การกองปราบสมัยนั้นมันเขาสอบสวน สอบสวนพระบุญศักดิ์โพเจริญ
ครับ
พระบุญศักดิ์โพเจริญนี่เขาเป็นจปรเจ็ดรุ่นเดียวกับปนูนลูกประจร
ครับครับ
เขาก็สอบใช่ไหมแล้วก็มีจ้องวงจรปิดอะไรต่างๆด้วยนะ
ครับ ครับ
เอาเข้าประเด็นตรงนี้นะ
ครับ
เขาถามว่า มนูญเป็นยังไงบ้าง ใช่ไหม
ครับ
บุญศักดิ์ก็บอก มนูญเนี่ย นะเป็นคนดี นะแล้วก็ อะไร respect สถาบันมาก
ครับ
มนูญไม่เคยคิดหรอกที่จะทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆนะ
ครับ ครับ
เสียงมันก็อยู่ในเทปไงใช่ไหม
ครับ
อยู่ในกล้องแต่นี่เขาพูดอย่างนี้มันทึกไปอีกอย่างนึง
อ๋อ
อ๋อมนูญเหรอมนูญเนี่ยคิดรอบปางวงพระชนอย่างงู้นอย่างนี้อะไรต่างๆนะ
ครับ
ใช่ไหม
อ่าฮะ
เนี่ย
อ๋อเพราะฉะนั้นพี่เวลาพี่ดูสำนวนพี่ก็ต้องแกะจากเทปด้วย
ใช่
ฟังด้วยแล้วก็อ่าน
ใช่ ใช่
มันไม่ตรงกันเลย
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่ชัดเจนที่สุดนะสำนวนมันเยอะมาก
อ่าชัดเจนที่สุด แล้วศาลจะเชื่ออะไรอ่ะนี่สำนวนกระดาษเนี่ย
<laughs> ถูกต้อง
ไอ้ฮะพระบุญศักดิ์เป็นทหารเนี่ย
ฮะ
พอพูดเสร็จเขาให้เซ็นชื่อก็เสร็จแล้วถ้าเป็นอย่างเราเรานั่งอ่านดิ
ครับ ครับ
ไม่เหมือนไม่เหมือนที่พูดเนี่ยวะ
ครับ
อย่างเงี้ยนะ
ครับ
นะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพี่นูนกลับมาแล้ว
ครับ
ฟ้องไปนะพี่ก็ไปเป็นพยานให้ถ้าศาลเชื่อ
ครับ ครับ
ถึงไม่ใช่ปากพี่ศาลก็เชื่อใช่ไหมเพราะเปิดเทปมาอย่างเงี้ยเลยใช่ไหม
เพราะมีเทป อืมครับ
แล้วมีหลายจุดนะหลายจุดที่มันเท็จอะไรต่างๆเนี่ยพี่จำไม่ได้หรอกนะมันเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ
พี่มนูนก็เลยรอด ศาลยกฟ้องไป
ครับ
นะครับเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ